แอดมินอยู่ตลาดน้ำหนองใหญ่ครับ วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลย ซึ่งจะเปิดทุกวันอาทิตย์ ไปดูกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าท้องถิ่นสินค้าชุมชนที่ปลอดสารพิษไม่ฉีดยา ก็นี่เขาก็จะมีร้านแต่ละหมู่บ้าน เขาจะเขียนไว้เลย ว่านี่คือร้านบ้านศาลาลอยหมู่ที่แปดหมู่แปดขายอะไรครับ
ไข่แกงค่ะ
หมู่แปดมาขายแกงถุง
แกงถุง
มีแกงอะไรบ้าง
ต้มยำขาหมูค่ะ
ต้มยำขาหมูต้มหมึกยัดไส้หมู
ต้มหมึกยัดไส้หมู คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งแกงส้ม
แล้วก็ผัดฟักทองกับไข่
ผัดฟักทองกับไข่
ต้มจืดค่ะ
นี่เขามาช่วยกันทั้งบ้านเลยเนาะ ปลาสดก็มีมะรุมก็ม
ค่ะ
ี
ค่ะ
อันนี้บ้านศาลาลอยหมู่ที่เจ็ด
ค่ะ
หมู่เจ็ดเอาอะไรมาขาย
เนี่ยสารพัดนี่เลยค่ะ ดูได้
สารพัดเลยมีลักกำมีเคยกับปีกุ้งแห้ง
ค่ะ มีทุกอย่างค่ะ
แล้วไอ้นี่อะไรอะเนี่ย
ไหนคะ
เนี่ย
เนี่ยปลากระเบนย่างค่ะ
โอ้ปลากระเบนย่าง มีเคยด้วย
มีกะปิด้วยค่ะ
กะปิด้วย บ้านนามอนหมู่ที่หกมีข้าวหลามขายด้วย คุณป้าอะไรครับ
อยู่ที่เจ็ดเนี่ยค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรเอ่ย ป้าชื่ออะไรครับ
ปลาเจปลาเบี้ยว
ป้าเบี้ยวนี่มาอุดหนุนกัน
สุรินทร์
สวัสดีครับขายอะไรวันนี้
วันนี้เหรอคะขาย
เอา
ผัดก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
มา มาโฆษณาหน่อยเร็วขายอะไร
ได้ นั่นเลย ผัดก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ผัดก๋วยเตี๋ยวแล้วมีอะไรอ
แล้วก็มีข้าวต้มมัดนะคะห่อหมก
ี ก ข้าวต้มมัด ผัดก๋วยเตี๋ยวห่อหมก
ขนมจีนเป็นชุดแล้วก็มีแกงถุงค่ะ
ขนมจีนเป็นชุดมีแกงถุง
ใช่เป็นปลาสามรส
อ้าว บอกชื่อหน่อยเขาจะได้มาติดต่อได้
เป็นปลา น้องฝนหมู่หกค่ะแล้วก็พี่ผู้ช่วย
น้องฝน หมู่หกผู้ช่วย
ผู้ช่วยของหมู่หกค่ะ
ผู้ช่วยหมู่หก
ค่ะ
โอ้ร้านนี้คนหน้าตาดี
แล้วก็น้องเอิญค่ะ
น้องเอิญ
แล้วก็สโมบางเลยค่ะ
ส้มโอบางลึกขาวน้ำผึ้ง
ขายหมดแล้วขน ขนมาสามรอบแล้ว
โอ้สวยนะ ทรงสวยมากเลยส้มโอบางลึก นี่พ่อค้า นั่นให้ดูเนื้อด้วยโอ้โห
เอาอีกรอบนึงมาเลย
ชิมได้ชิมได้ครับชิมได้
โอ้มีให้ชิมด้วยพ่อค้าใจดี
ชิมได้ครับ
วิ่งไปแลกตังค์เลย
ชิมได้ราคาต่อรองกันได้
ต่อรองได้อีก โอ
ครับผม
้
จากสวนครับจากสวน
จากสวนเอง ลดแลกแจกแถม
ได้ครับผมอยาก
บ้านหนองคล้าหมู่ที่ห้า น้องขาหมู่ห้าค่ายอะไร
มีถั่วทอดผักเสี้ยนดอง
มีถั่วทอดผักเสี้ยนดอง
ขนมหลายอย่างก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวต้มมัด
มีข้าวต้มมัด มีขนมขี้มัน
มี ขนมขี้มัน
แป้งข้าวหมาก
แป้งข้าวหมาก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสิงละ สังขยา
สังขยา
ค่ะ
แม่ค้าสวย
ชื่อสาว
แม่ค้าชื่อสาว
ค่ะลูกน้องกำนันสันติหมู่ห้า
โอ
ออก้ข่าวเลย
ยังเต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบลเลย หมูซี่ค่ายไรครับ
กุ้งเคยทอดค่ะ มีทั้งเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะมะม่วงน้ำปลาหวาน
กุ้งเคยแล้วเอามาทอด
กุ้งเคยแล้วมาทอด แล้วมีขนมหวาน ตอนนี้หมดไปหลายอย่างแล้วค่ะ
หมดแล้ว
แล้วก็มีขนมดังค่ะ
สี่โมงเองจะหมดแล้ว ไอ้นี่เขาเหรียญนมไร
ขนมดังค่ะดังค่ะไทย
นมดัง น่ากินเนาะ
ชิมได้เลยค่ะ
นั่น
อ้าวชิมเลยค่ะ
ให้ชิมด้วยโอ้ให้ชิมด้วย
อ่าได้ชิมได้ค่ะ
บ้านฝ่ายท่าหมู่ที่สามอ้าวให้เปิดร้านขายอะไรชื่อ
ขายมันเขย่าค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิดค่ะ
ชื่อนิดเอาเขย่าโชว์หน่อยแล้ว อย่างนี้อย่างนี้โยกโยกหน่อย โอ้ยนี่โยกมันเลยมาช่วยกัน หมู่ที่สามบ้านฝ่ายท่า
ขายเห็ดทอดแล้วก็ขายมันเขย่า
ขายเห็ดทอด ยี่สิบบาท
ค่ะทุกอย่างยี่สิบบาท
ทุกอย่างยี่สิบบาท หนองส้มหมู่ที่สองขายไร
ขายน้ำส้มขายน้ำ
ขายน้ำส้ม ขายกาแฟกาแฟขายน้ำอะไรไม่รู้สีแดงแดงกล่องขายไรครับ
ขายข้าวกล้องเพื่อสุขภาพค่ะ
โอ
ขายผัก้ปลอดสารพิษ
ผักปลอดสารพิษ
ค่ะของตำบลบางลึกเองค่ะข้าวนาทำเองนะคะ
อืม ทำอะไรกันที่ร้านนี้ โอ้มีส้มด้วย
กิโลค่ะ
แล้วอะไรดีคะ
สองโลมีคอเจ๊กิโลใช่ไหมคะ
ส้มที่ไหนครับ
ขายดีค่ะ
ส้มที่ไหนอ่ะ
ส้มตาแซะค่ะ
ส้มท่าแซะท่าแซะมีสวนส้มด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ ขายโลเท่าไหร่
โลละแปดสิบสองโลร้อยห้าสิบจ้า
สองโลร้อยห้าสิบ
ใช่จ้า
โอ้ วันนี้เอามากี่โล
วันนี้เอามาห้าสิบค่ะ
ห้าสิบโลดูตาบ่ายสามจะหมดแล้ว ขนมจีนป้าหุย วันนี้เป็นไงขายดีเปล่า
ขายดี
เหนื่อยยังเหนื่อยไหมวันนี้ขายกี่โลแล้ว
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ขายไปสามสิบโลแล้ว
สามสิบโลแล้วเหนื่อยแล้วนุ่นลูกค้านั่งเต็มหมดเลย
เนี่ยหลานชายโรงเรียนปิดเทอมเอามาช่วยขาย
เอาหลานชายมาช่วย โอ้ยเอาหลานมาช่วย เอ้า สวัสดีครับ <laughs> เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ให้กำลังใจกัน ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปสามห่อร้อย
ข้าวเหนียวมะม่วงไหมครับ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ครับปากิจปากิจ
บักกิดบักกิด
ไปไปศูนย์นะไปเรือเมามา
นี่ เหนียวม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงปากิจ
บักกิด โอ
ครับ
้ ลองมาชิมดูนะ
ได้ครับ
อร่อยแน่นอน
อร่อยดู
อะไรเนี่ยป้าหนูค่ะ
ป้านู
ดูผักสวนครัวเนี่ยผักธรรมชาติเลยค่ะนู่น
ขายนี่ พืช ผักสวนครัวธรรมชาติ
คุณต้อง ค่ะ
นี่ธรรมชาติแน่นอนเพราะว่าไส้ทาดมาให้ดูเลย ธรรมชาติแน่นอน ปลูกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เรามาขายวันนี้คือปลูกแบบนี้ สวยเนาะ งามอย่างแรงเลย
เอา เอาไป
ส้มตำน้องนาง ยำฟรีเบอร์เกอร์ยี่สิบบาทยำมะม่วงปลากรอบสี่สิบ อะไรครับ
มันทิพย์ค่ะ
ปั้นทิพย์
มันทิพย์
มันทิพย์โอ้โหทำไมถึงทิพย์อ่ะทำไมถึงชื่อมันทิพย์ ทำไมถึงชื่อมันทิพย์ลุงไม่เคยได้ยินเลย
เออ
เขาเรียกมาตั้งแต่สมัยรุ่นป้า
อ๋อตั้งแต่รุ่นโบราณแล้วชื่อมันทิพย์ โอ้ช่วยกันปั้น ขายดีมาก
อ่าอ่าไว้นะ
ลูกเนียงขายพลือครับ
โลห้าสิบจ้า
โลห้าสิบบาท โอ้ นี่สดๆจากสวนแน่ๆเลย
จ้า
สดแน่นอนโลห้าสิบบาท สวนมาเองครับ ขายดีไหม
ดีค่ะ
สิบบาทเองสวัสดีครับ <laughs> สิบบาทเอง
ใช่สิบบาทเองไม่แพงเลย
ค่ายพลือค่ายสิบบาทเองนะ
ขายดีมาก
ครับขอบคุณมาก
เป็นเป็นเพื่อนกันในเฟซ
เป็นเพื่อนในเฟซในเพจเนาะ ขอบคุณมากครับเจอ เอฟ ซี มีเนื้อย่างด้วยสีสวยน่าดูเลย โรตีกรอบขายถาดเท่าไหร่ครับ
จานละยี่สิบค่ะ
ถาดละยี่สิบบาทเองโอ้ขายถูกมาก มะม่วงมะพร้าวถั่วฝักยาว เจ้าของสวนมาเอง ข้าวสังหยดพัทลุงยังมาถึงชุมพร
อ่ามี มีกอขอด้วย
มีกขอสี่สิบสามเป็นข้าวที่ไหนครับ
ค่ะ ข้าวที่นี่อะค่ะ
ข้าวชุมพร
ค่ะค่ะ
ปลูกที่ไหน
ปลูกแถวนี้แหละแต่เขาไปแต่โรงสีก็จะอยู่สวี
อ๋อปลูกที่ชุมพร
แต่นี่ของพัทลุงแท้
กขสี่สาม
ครับ ครับ
สังหยดพัทลุงอันนี้ของแท้แน่นอน
ครับของแท้แท้แน่นอน
แล้วครั้งนี้ข้าวหมาก
เข้ามา
ข้าวหมากอะไรเอ
ข้าวหมากข้าวห่มากไทยโบราณและข้าวหมากน้ำสมุนไพร
ย ไทยโบราณ มีน้ำสมุนไพร
มีน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีน น้ำอัญชัน
อืม
น้ำดอกคำฝอย น้ำใบเตย แช่ข้าวเหนียวแล้วก็เอาไปนึ่ง
โอ้สีสีสวยเนาะน่ากินมากเลยอะ
สีไม่ได้ใส่สีเลยค่ะสีจากธรรมชาติ แล้วก็เอาไปนึ่งแล้วก็ใส่ลูกแป้ง ก็มันเป็นข้าวหมาก แต่จะได้น้ำสมุนไพรขายกล่องละสิบบาท
ขาย ขายราคากล่องสิบบาทเอง
ใช่
โอ้ยเราขายหมดนี่กล่องละสิบบาทยี่สิบกล่องก็ได้สองร้อย
ขายโหลละร้อย
เป็นยาด้วยนะคะ
เอง โหลละร้อย
ภูมิปัญญาคิดเองทำเองนะ
คิดเองทำเองเป็นภูมิปัญญาของ ชาวชุมพร นี่ใบเหลียง
เหรียญสิบบาท
สิบบาทเอง เพราะว่าเจ้าของสวนมาเอง
ใช่ เจ้าของสวนมาเอง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนีค่ะ
ชื่อนี้เขาเรียกว่าเจนีแถวแถวนี้เรียกเจนี
เจนี
อ่า โอ้นี่ไงนี่เจ้าของสวนมาเองเลย
บาทค่ะ
อันนี้ก็สิบบาทเหมือนกันอ้าวชื่ออะไรครับ เจ๊หวยนี่ก็เจ๊เหมือนกันนี่เจ๊หวย นี่ เจ๊หวยอันนี้ข้าวต้มมัด
จ้าทำเองค่ะ
ทำเองไส้อะไรครับ
เจ๊เอียด
ชื่อครับชื่อเจ๊อะไร
เอียดค่ะเจ๊เอียด
เจ๊เอียดนี่นอกจากข้าวต้มมัดแล้วยังมีนี่ด้วย มีนี่พืชผักสวนครัว นี่ ผักกูด ของขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพรนี่ ปลอดสารพิษแน่นอน เราเจอเมลอนด้วยเป็นอาจารย์อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เมลอนของอาจารย์นี่เอา
ครับผม
โฆษณาหน่อยเลยลูกสวยงามมากเลย
ปลูกในโรงเรือนนะครับปลอดสาร
อืมปลูกที่ไหนเอ่ย
ที่นาทุ่งครับนาทุ่ง
ครับแล้วรสชาติเป็นไง
เอาหวานหวานสิบหกบลิกครับ
หวาน
จบเดือน
แบบหวานมากเลย
ไม่ไม่มากสิบหกบลิกไม่มาก
อืมพอดี
ลองชิมหน่อยก็ได้ฮะว่ารสชาติจะได้ไหม
อื ม ลองชิมดูเอา
เดี๋ยว
แอะ
ตัดนี่กิน
จะลองชิมดู
เอาชิ้นใหม่ดีกว่าฮะ จะได้รสชาติ ที่ถ้าแช่เย็นจะอร่อยกว่านี้
ยิ่งยิ่งยิ่งไว้ยิ่งหวาน
เป๊ะเลย รสชาติ
ติดใจ
สุดยอดมากครับ
ยิ่งไว้ยิ่งหวานนะคะ
เดี๋ยวเราชิมชิ้นใหม่ดีกว่า
อ๋ออาจารย์ปลูกใน
ไม่มียาฆ่าแมลง
ปลอดสารพิษแน่นอน เอาบอกสถานที่หน่อยเลย
ที่ หมู่หมู่สองตำบลนาทุ่งนะหมู่สองตำบลนาทุ่งหน้าวัดนาทุ่งครับ
ฝากเบอร์โทรเลย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
ศูนย์สี่ห้าเจ็ดครับ
ศูนย์สี่ห้าเจ็ด โอเคไปคุยกันหลังไมค์ได้เลยนี่ สวยงามมากแล้วก็ความเมื่อกี้ชิมแล้วล่ะ หวานกรอบ สุดยอดอ่ะสุดยอดสุดยอดถ้าแอดมินการันตีว่าสุดยอดต้องเชื่อ อืม มาทุกนั้นนะ
คือเดือนละครั้งนะ
มา มาเดือนละหนึ่งครั้งเองไม่ใช่มาทุกวันอาทิตย์
ครับมันปลูกเดือนหนึ่งออกครั้ง
เดือนออกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเดือนละโรง นี่ก็จะมา
ต้องตามไปทำสารคดีแล้วล่ะ
ที่เก้า ที่เก้าเมษามาอีก
เจ๊บนโอ้โห ผักเจ๊บนผักปลอดสารพิษ
แล้วก็ขนมขนมโบราณขนมโบราณ
ค่ะ
มีอะไรบ้างมีอะไรขายบ้าง
ห่อหมกโบราณ
เนี่ยขาย
นี่
ทุกอย่างเลย
นี่เขาเรียกขนมอะไร
ขนมตาลลูกตาล
แปรรูปตาลอันนี้อะไร
ค่ะ วุ้นมะพร้าวอ่อน
วุ้นมะพร้าวอ่อนแล้วก็
น้ำหอม
นี่นี่มะม่วงด้วย
อ่ามะม่วงช่อ
นี่ลูกค้าเริ่มมากันแล้วครับ พริกถุงละยี่สิบอันนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทหมดเลยค่ะ
ยี่สิบ นี่ก็ยี่สิบ
ใบเหลียงสิบบาท
ใบเหลียงสิบบาทโหดูนี่กำเบ้งเลย อ่ามาซื้อกันนะครับ ผักปลอดสารพิษ ไอนา คาเฟ่คอฟฟี่ เจอกันทุกงานกาแฟเลย เอ้า โฆษณาหน่อยเร็ว
อ่าเป็นโรบัสต้าชุมพรคั่วมือนะคะคั่ว
อืม
คั่วฝัด
อืม
คั่วกระทะอะคั่วฝัด
คัดสรรอย่างดี
ค่ะเป็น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 โรบัสต้าบ้านเรา
คั่วกระทะ โรบัสต้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ลอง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 ถ่ายเม็ดดูก็ได้
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ปกติเราเปิดร้านยังไงที่ไหน
เออ
นอกจากที่ตลาดนัดแล้วมีที่ไหนอีก
ก็มีไปตามงานโอท็อปอะค่ะ
อ๋อ เจอกันที่งานโอท็อป
ค่ะ นี่ก็สิบถึงสิบสองนี่ก็ที่บ้านเสียบยวนนะคะ
อ่าสิบสิบสองเจอบ้านเสียบยวน
ค่ะไปเที่ยวกันนะคะ มีโอท็อปไปเยอะแยะเลย หลายเจ้าผลิตภัณฑ์โอท็อป
โอท็อปหลายเจ้านะ
ค่ะ
อืม โอเค เจอกันงานโอท็อปนะครับ งานต่อไป มะพร้าวสีทอง
เรียกมะพร้าวแดง
มะพร้าวแดงหรือมะพร้าวสีทอง กินแล้วจะร่ำจะรวย
คนก็เรียกมะพร้าวปั่น
เพราะว่ากินแล้วมีความเป็นมงคล ปกติเขาเอาไปไหว้พระแล้วก็ค่อยเอามากินกัน
มันหวานแต่ไม่หอม
อืม
มันสู้สีเขียวไม่ได้ แต่เป็นน้ำมะพร้าวปั่นผมใช้ได้หมด
ถุงละหกสิบบาทค่ะโลละสามสิบค่ะ
โลละสามสิบบาท ถุงละ
ถุงละหกสิบบาทค่ะที่ต้อง
ถุงละหกสิบบาท
ใช่ค่ะ
ข้าวโพดหวาน อืม หวานแน่นอนให้ดูหน้าแม่ค้า
จ้า
ถั่วทอดชิ้นละห้าบา
ห้าบาทจ้า
ท ห้าบาทจ้า
บางคนก็เรียกขนมขาหมู
ขนมขาหมู
ใช่
ขนมรังผึ้งโบราณ
จ้า
ข้างนอกดำแต่ข้างในเหลือง
ทำกับเตาถ่านนะคะ ไม่ใช่เตาแก๊สเนี่ย
เตาถ่าน
ค่ะทำเตาถ่าน
หอมพอเปิดปุ๊บหอมเลย
เออชิมดูด้วยนะ ถ้าชิมด้วย
อ๋อเราพลิกไปพลิกมา
ชิมด้วยไหมให้ชิม
โอ้
ต้องชิมด้วย
ชิ้นเท่าไหร่เอ่ย
ชิ้นละสิบบาทค่ะ
ชิ้นละสิบบาทเอง
ค่ะชิมด้วยอ่ะ ต้องชิมต้องชิม
แม่ค้าให้ชิม
ให้ชิมไหมคะ
กุ้งโลร้อย ตัวใหญ่ก็สองร้อยกว่ากว่า
อ่าวคอสนค่ะ ปากหาดค่ะ
ปากหาดอ่าวคอสน ปกติเอ่อคนปากหาดเขาขายแต่ปลาทูนะทำไมเราถึงขายปลาหมึก
นี่นะป่าทูกับป่ามึกค่ะหน้าเนี้ย
อ๋อนานี้เนาะ
ค่ะหน้านี้แหละ
ปรากฏว่าปลาทูขายหมดแล้วเหลือแต่ปลาหมึก
ไป ไปถึงพฤษภานู่นแหละ
อืม
ค่ะ แต่นี่ไทยหลบเลยต้องซื้อด้วยนะ
จ้าแน่นอน
ถ้าไม่ซื้อโกรธ
เดี๋ยว เอฟ ซี ตามมาซื้อแน่นอน ชื่อบอกชื่อสกุลเลย
เออ เออ เป็นน้ำแป้งได้ไหมคะใบไม้ที่ปิดปิ้วค่ะ
ได้ ไอ้ยาชื่อเฟซชื่ออะไร
ใบไม้ที่ปิดปิ้วค่ะ
โหเอาเอามาช่วยซื้อกัน
ของสดสดสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
แม่ค้าก็สวย
ค่ะ อันนั้นของตายค่ะ
แม่ค้าเจ๊แดงนี่ผักเอามาหนึ่งร้อยกรัมตอนนี้ขายหมดแล้ว นี่เจ๊แดงมาดูตา ผักริมสวน ปลอดสารพิษแน่นอน ก็เลยทำให้ขายได้หมดไว
ครับ
ปลาไหล
ครับผม
น้องน้องเขามาขายเองเหรอ
ขายด้วยครับ มาขายด้วย
มาขายด้วยเอาโฆษณา
โอ้
โฆษณาเร็ว <laughs> ช่วงปิดเทอมชื่ออะไรครับชื่ออะไรคะ
เอา บอกลงสุรินทร์เลยลูก บอกลงสุรินทร์ บอก บอก
ชื่อ
น้องเพชรครับ
น้องเพชร
ครับบอกลงสุรินทร์ครับ
วันนี้เรามาช่วยคุณพ่อขายปลาไหล
ครับผม
เอาบอกหน่อยว่าปลาไหลมายังไงได้มายังไง
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลนาครับปลาไหลนา
ปลาไหลนา
ครับผม
เราไปจับมา
ไม่ไม่ไม่ซื้อก็มาอีกทีครับ
อ๋อซื้อเข้ามาอีกทีนึง
ครับผมอ่ะ
ขายยังไง ขายโลเท่าไหร่
ไม่ทำสองร้อยยี่สิบทำสองร้อยห้าสิบครับ
อืมที่ทำแล้วสองร้อยห้าสิบไม่ทำทีสองร้อย
ทำแล้วไปถึงแกงได้เลย สองร้อยยี่สิบครับ
ยี่สิบ
ครับผม
คุณลุงบุญสมขายหอยสองโลร้อยมาซื้อกัน
คน
เอามาหนึ่งร้อยโลตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดกิโล ป้ากบขายปลาเขาเรียกปลาอะไรครับ
ปลาแดงค่ะ
ปลาแดง
ปลาแดดเดียวนะคะ
ปลาแดดเดียวนี่มาช่วยซื้อกัน ป้าจับมาเองด้วยนู
ปลาหารนะคะปี
กะปิปากหาดคุณป้าบอกว่าทำเองเหมือนกัน
ทำไม
ลูกค้าเริ่มมากันแล้วครับ
จันรอนครับ
จันรอน ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละสิบบาทครับ
ไม้ละสิบบาทเอง ขนมชิ้นละสิบบาท มีเครื่องแกงขายด้วย ป้าปุ้ย ขายเครื่องแกง
ค่ะ
มึกหอมไปถึงปากซอยเลย นี่ให้ดูสี โอ้
ค่ะ
หอมไปถึงปากซอยเลยฮะ เอาให้โฆษณาร้านเร็ว
อ๋อ เอาไปขายเครื่องแกงที่หนองใหญ่นะคะวันอาทิตย์ค่ะเครื่องแกงสดสะอาดไม่มีสารกันบูดจ้าทำเองค่ะวัน
อืม วันปกติ วันปกติขายที่ไหน
อ่าวันจันทร์ที่หน้าหน้าอบจค่ะวันอังคารที่ศาลาลอยวันพุธหน้าธกสวันศุกร์หน้าศาลหลักเมืองแล้วก็วันเสาร์ที่ตลาดปากคลองวันที่นี่ค่ะ
โอเค เอาไปช่วยกัน
การอุดหนุนนะคะเครื่องแกง
ตอนแรกคิดว่าขนม เอาพอดูดีๆเป็นไข่ปลาทอด หอมไปถึงปากซอยเลย หอมเครื่องเทศด้วย บัวลอย ไข่หวานกะทิสด นี่สดไม่สดให้ดูเอา สดแน่นอนให้ดูหน้าแม่ค้าน้องมิว น้องมิวชื่อร้านว่าบัวลอยไข่หวาน นุ่มหนึบเริ่มต้นยี่สิบบาทเอง คุณป้าสมนึกอายุเจ็ดสิบห้ามาขายขนม มีมะขาม มีพริก มีผักเสี้ยน มีขนม ลูกตาล
น้ำลูกตาล
ไอ้โน่นก็ขมิ้น
น้ำลูกตาล
เออ ป้าอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกอย่างเลย
เจ็ดสิบหกแล้วเนาะ
จ้ะ
อืม มาช่วยคุณป้าเข้าซื้อกันนะ มาช่วยอุดหนุนกัน ด้านหมู่หนึ่งขายอะไร
บ้าน บ้านท่ากระดานหมู่หนึ่งขายขนมหวานขายแกงขายแกงด้วยขายแกงไตปลา
ไตปลา
แกงไตปลามะพร้าวคั่วขนมหวานค่ะ
ข้าวคั่วขนมหวาน ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วค่ะ
สี่โมงแขหมดแล้ว
แค่หมดอะไรยังเต็ม
ขนมหวานเจ๊ปอยหมู่หนึ่งมีขนมหวานมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะมีบัวลอยค่ะ มีคองแคง มีขนมปลากิมค่ะ แล้วก็มีขนมจีบก๋วยเตี๋ยวผัด
อืม
แล้วก็มีห่อหมกอร่อยทุกอย่างนะคะขอเชิญ
อืม โฆษณาตลาดน้ำหนองใหญ่ให้หน่อยแล้ว
ขอเออ เชิญเชิญชวนมาเที่ยวนะคะ ตลาดน้ำหนองใหญ่เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ มากันเยอะๆนะคะ มีหลากหลายให้เลือกค่ะ
อืม
ของอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
แน่นอน เพราะว่าชาวบ้านทำกันเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้า นี่เราเจอทททสำนักงานชุมพรด้วยทททสำนักงานชุมพรอ้าวไหนไหนมาแล้วบังเอิญนะบังเอิญ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกว่าวันอาทิตย์ยังไม่หยุดเอา
อ่าค่ะ
ประชาสัมพันธ์ให้เขาหน่อยแล้ว
ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะคะ ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เที่ยงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ เจอกันได้ที่ตลาดน้ำหนองใหญ่ค่ะ มีของกินมากมายทั้งของกินของใช้ เรียกได้ว่าช้อปปิ้งจบในที่เดียวเลยค่ะ ไม่ต้องไปที่อื่นเลยนะคะ
เดี๋ยว
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
กว่าสามร้อยร้านค้า
ใช่ค่ะ